توكل على الله يهديك النجاة.
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับบังยูซุฟ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เป็นช่วงที่2ของรายการโต๊ะรับแขกนะครับผมอยู่กับบังยูซุปสิงสาหัสนะครับเป็นช่วงของสปช.สัมภาษณ์ปริญญาชีวิตนะครับก็จะมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของบังยูซุปซึ่งเคยเป็นศิษย์เก่าของสถาบันมิสบาฮุลอุลูมบังยูซุปตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับบัง
37ครับ
37บังจำได้ไหมว่าจบจากมิสบาห์มาประมาณกี่ปีแล้ว
โอ้ น่าจะประมาณ20ปีได้
20 ปีแล้วเหรอบัง
ใช่ประมาณนั้นครับประมาณ10
ที่
15กับ20ปี15ประมาณนั้น
อ๋อในรุ่นที่บังเรียนเนี่ยบังเรียนกับใครบ้างครับบังยูซุฟ
ผมเหรอครับ ผมจะเรียน กับ คือ
ที่นึกได้ที่มีชื่ออยู่ที่รุ่นกัน
รุ่นกันนะครับรุ่นผมคือ
เป็น
อาจารย์ซอนลีนี่จะเป็นรุ่นพี่ตอนนั้นอาจารย์ซอนลียังเรียนอยู่
รุ่นพี่อาจารย์มุซอลีเป็นรุ่นพี่ครับ
ใช่อาจารย์ซอนลีอาจารย์ไฟซอน
ครับผม
ตำราอุสมาน
ครับผม
ครับผม
อ๋ออันนี้คือรุ่นพี่
ใช่อันนี้คือรุ่นพี่
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังติดต่อคบหากันอยู่ปกติ
ใช่ครับยังติดต่อ
สำหรับตรงนี้ ยังติดต่อกับอาจารย์อุสมานอยู่นะครับ
อ๋ออาจารย์อุสมานเหรอครับอ๋อตอนนี้ไม่ได้ติดต่อแล้วครับ
อันนี้ อ๋อ ผมนี่ตกใจ ไม่ได้ติดต่อนะอัลลอฮ์เราอย่าทำก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาอาจารย์อุสมานด้วยเป็นคนที่เราพูดทีไรก็คิดถึงนะบางนะเพราะว่า
ใช่ครับ ถึงคิดถึง
เป็นคนที่ support เพื่อนๆและก็ support รุ่นน้องๆดีมากเลยแล้วก็มาด่วนจากไปด้วยฮุกกลมของอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ บางตอนที่บางยังเรียนอยู่ที่ปเนาะมิสบาเนี่ยบางเรียนจบตามปกติใช่ไหมป.6 ปี6จบปกติ
ไม่จบครับ
ตอนปี3คิดว่าจะได้ออกมาทำอาชีพอะไรจบสนเอียดาดีออกมาตั้งใจ
คือ
ตอนนั้นยังมองไม่ออก
ใช่ใช่ครับยังมองไม่ออกจบออกมาผมก็ มาทำงานบริษัทปกติ
ในระดับเอียดาดีก็มาทำงานบริษัทตามปกติทำไปอยู่ประมาณกี่ปีครับบัง
ใช่ใช่ อูทำงานบริษัทนานครับนานนะ
นานเลยเหรอเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับบัง
ใช่ประมาณ หลายบริษัทครับทำเกี่ยวกับพวก บริษัทผลิต พวกเครื่องจักรอะไรพวกเนี้ยครับ
เป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบมนุษย์เงินเดือนใช่ไหม
ใช่เป็นมนุษย์เงินเดือน
เช้ามาก็ไปทำเย็นมาก็กลับบ้านอยู่ประมาณหลายปี
ใช่ ใช่
ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ผมมีความคิดว่าเหมือนชีวิตมันตันนะเวลาเราเรียนปเนาะใช่ไหมอาจารย์เขาคิดว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนคือถ้าเราไม่สุดทางศาสนาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ประกอบอาชีพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยผมทราบว่าบางได้มีโอกาสมาเปิดธุรกิจของตนเองหรือทำธุรกิจของตนเองมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับบางยูซุฟ
อืมมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการต่อเติมการ renovate
รีโนเวทบ้าน
ใช่ครับการ renovate ต่อเติมบ้านพวกเนี้ยครับ
หมายความว่าบ้านเนี่ยเขามีอยู่แล้วและเขาต้องการที่จะทำให้มันดีขึ้นหรือต้องการที่จะต่อเติม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
บังรับทำอย่างนี้จุดเริ่มต้นคืออะไรครับบังในการที่บังมารับตรงนี้
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นของผมมาคือ ผมอะนะผมเป็นคนที่ ไม่ก็ชอบทำงานบริษัท
แต่ตอนก่อนนี้ก็ไปทำแต่ทำแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันไม่ใช่ครับคือมันเราจะทำอะไรก็แล้วแต่สมมุติ เราทำงานบริษัท
ครับผม
เราทำ8 ชั่วโมง
ครับผม
เราทำ8 ชั่วโมงเราก็ได้เงินเดือนเท่านั้น
ครับผม
เราจะทำเยอะทำน้อยเราได้เงินเดือนเท่านั้น
ครับผม
เราอยากได้เยอะเราต้องทำโปร
อ่าใช่อ่าครับผม
ใช่ ใช่มันถึงจะได้ขึ้นมาแต่ คือผมคิดว่าความสามารถของผมอ่ะมันน่าจะไปได้มากกว่านั้น
อันนี้คือความคิดส่วนตัว
ใช่เป็นความคิดส่วนตัว
คือคิดเองเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปได้มากกว่าทำงานบริษัทอ่ะโอ้เป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่มากนะบาง <laughs> แล้วก็จุดเริ่มต้นปุ๊บตอนนั้นคิดเนี่ยยังทำงานบริษัทอยู่ไหมครับบาง
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ คือ ยังทำครับยังทำอยู่เราก็จะเริ่ม คือเวลาเสาร์อาทิตย์
ครับผม
เราก็จะทำกิจการของเราประมาณแบบนั้นหาลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้น
มีอะไรปูทางมาก่อนไหมเคยไปเป็นลูกน้องใครเคยไปมีความรู้ความสามารถเรื่องรีโนเวทกับใคร
คือ อ่ะผมขอกล่าวก่อนคือจะมีบุคคลหนึ่ง
อ่ะ ครับ
เขา เขาจะทำเกี่ยวกับผ้าม่านคือเพื่อนของผมเองสนธยาผลเจริญ
ครับผม ครับผม
ครับผมอันเนี้ยเขาใช่ใช่เขาจะเป็นบริษัท
เอ่ยชื่อ ครับผม
ทำเกี่ยวกับผ้าม่านอะไรเงี้ยใช่อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของผม
อันนี้ใช่ของเขาไหม
ใช่ครับอันนี้คือของเพื่อน
ของเขาเลยมาติดเลยเขาทำเฉพาะผ้าม่านอย่างเดียว
ใช่ ใช่ทำเฉพาะผ้าม่านใช่ครับผม
นี่คือเพื่อนบางปุ๊บเป็นยังไงต่อ
คือผมก็จะเริ่มมาจากจุดนี้เริ่มมาจากจุดนี้คือ
ครับ
ก็ผมก็จะออกหางานผ้าม่านก่อน
เป็นในหน้าว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ผมจะออกหางานผ้าม่านก่อน
ปุ๊บ
ใช่ปุ๊บเวลาเราหาลูกค้าปุ๊บผมมองว่า สมมติผมเข้าไปบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ การต่อเติมของเขายังไม่มี ผมคิดว่าผมสามารถที่จะไม่ได้หยุดแค่ตรงผ้าม่าน
ครับผม
ใช่ควรที่จะไปต่อเติมได้อีก
หางานยังไงบางผมขอดูเดินไปตามบ้านเหรอหรือว่าไปเดินส่องขี่มอไซค์ดูหายังไงผมไม่เข้าใจ
ตอนหาที่แรกคือผมการใช้การขับมอเตอร์ไซค์แจกน้ำบัตรโอ้ยผมมาแจกน้ำบัตรไปหมดประมาณสองสามโอ้ยสองสามกล่องบางที
จริงปะเนี่ยวะ
ใช่บางทีแบบอัลฮัมดุลิลละห์คือแบบบางทีเราก็มีท้อ
อ่าครับผม
ท้อนะครับคือบางทีเราแจกไปไม่มีการตอบรับกลับมา ไม่มีการตอบรับกลับมาเลยน้ำบัตรกล่องหนึ่งมีอยู่100เราแจกหมดไปสามสี่ห้ากล่อง
ไม่มีการตอบรับ
ไม่มีการใช่ คือเราก็
แต่ก็อดทนสบัด
ใช่อดทนครับเราก็ขอไปขอดุอาไป
ครับผม
ใช่ครับเราก็จน มามีวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ประสบความสำเร็จ
มันเริ่มมีการตอบรับยังไงครับคือแจกนามบัตรไปหมดไปสองสามกล่องก็ยังไม่มีใครอันนี้คือนามบัตรพม่าพม่านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราก็
ไม่มีการตอบรับ เริ่มมี
ทีแรกจะเป็นนามบัตรผ้าม่านก่อน
ครับ
หลังๆเราก็จะมีการเขียนมีการรีโนเวทหลังคานู่นนี่นั่นเข้าไป
บางมีอุปกรณ์เหรอบางมีวิธีการ ไป renovate ไปต่อหลังคาเขามีอุปกรณ์เหรอบางออกมาจากบริษัทบางยังทำงานบริษัทอยู่บางทำยังไง ผมต้องการทราบ
ผมคือเอาง่ายๆผมใช้ประสบการณ์ คือผมว่าจะมีบุคคล หลายๆคน
ครับ
ทำดีแล้วคือเขาเป็นคนที่ support ผมดีให้ความเข้าใจให้นู่นให้นี่ใช่
อ๋อ เขาเรียกว่ามีทรัพยากรเป็นที่เป็นเพื่อนที่เป็นบุคคลรอบๆข้างคอย support ดู
ใช่ครับผมทำดีแล้วเลยตัวนี้ใช่
บางก็เริ่มรับงานตอนแรก เขาเรียกว่าผ้าม่านอย่างเดียวก็ไม่โอเคเท่าไหร่เริ่มจะมีการรับ
ใช่
renovate บ้านนู่นนี่นั่นไปด้วยลูกค้าเริ่มจะทยอยเข้ามาใช่ไหมครับบาง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่บางก็ยังเป็นของผ้าม่านอยู่ เป็นหลักอยู่ใช่ไหมครับ
คือตอนเนี้ยคือจะเป็นของผมเองแล้ว
เริ่มปลีกตัวแล้วเริ่มปลีกตัวแล้วรับ
ใช่ใช่
renovate แล้ว
ใช่ครับ
ยังในขณะที่เริ่มปลีกตัวเนี่ยบางยังทำงานบริษัทอยู่
ไม่ได้ทำแล้วครับ
เอ้าเหรอ
ใช่
แล้วมันอยู่ตัวแล้วเหรอครับบาง
ผม ผมคิดว่าอยู่แล้วครับ
อันนี้คือความคิด
ผมมอบหมายเลย แต่ว่าการอัลลอฮ์เลยครับมอบหมายคือเรา
โอ้โห นี่คือฐานความคิดของคนที่เรียนศาสนานะ
ใช่ครับ
ไม่คือบาง
ผมคิดว่ายังไงก็ เราทำเราทำที่ถูกต้องนะครับตามหลักศาสนาคือเราทำถูกหมดทุกอย่างคืออัลลอฮ์ไม่ให้เราอด
ครับผม ความหมายคือบางปล่อยมือจากงานประจำจากบริษัทออกมารับ
ผมคิด
renovate เป็นงานส่วนตัวเป็นธุรกิจของบางอ่ะ
ใช่ ใช่
โดยที่บางมีแค่ความคิดว่าเฮ้ยคิดว่าได้แล้วคิดว่าอยู่ตัวแล้วทั้งที่บริบทภายนอกเนี่ยมันโอเคอย่างบางมันก็ยังนะมันก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่แต่เราคิดว่างานเนี่ยมันจะพาเราไปได้
ใช่ ยังครับใช่ใช่ ใช่
ด้วยความมั่นใจแล้วก็
ใช่
ด้วยความตะวักกันต่อเรา
ใช่ครับ อันนี้คือ
เวลานานไหมระยะเวลาไอ้ความคิดของบางที่บางคิดว่ามันอยู่ตัวจนมันมาอยู่ตัวจริงๆระยะเวลา
ระยะเวลา ประมาณ
ปีสองปี
ปีสองปี ใช่
กับความมั่นใจของเราแต่ในความเป็นจริงมันก็ลุ่มๆดอนๆว่างั้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มีปัญหาอะไรเข้ามาไหมครับในช่วงนั้น
มีปัญหาอะไรเข้ามาไหมครับ ปัญหา
เรื่องเงินมันใช้ไม่พอหรือว่ามันก็ไม่มากแต่มันก็พออยู่ตลอดเวลามีอะไร
คือผมคิดว่า มันอยู่ที่การวางแผนการใช้จ่ายด้วย
ครับผม
อันดับหนึ่งใช่คือวางแผนการใช้จ่ายเอยอะไรเอยประมาณแบบเนี้ยแล้วก็
ครับ
เราได้มายังไงแล้วถ้าเราใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับมันทำไปได้
มันก็
มันก็
ใช่ครับผมใช่
สูญเปล่าขอโทษทีบางมีครอบครัวยังครับ
มีแล้วครับ
ตอนที่ลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยบางมีครอบครัวหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้วด้วย
มีแล้ว
นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายมันก็พอสมควรอยู่เหมือนกันแหละ
ใช่ใช่ครับ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยนะตอนนั้น
ใช่ครับ
แต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้
อัลฮัมดุลิลละห์ผ่านมา
ณเวลานี้อยู่ตัวแล้วในการทำ
ใช่ครับ
renovate เป็นเด็กปนคนหนึ่งที่จบในระดับเยดาดีออกมาแล้วบางก็ไปทำงานบริษัท
ครับ
พลิกผันด้วยความคิดว่าเฮ้ยเรามีความสามารถมากกว่านี้ บางมีความขอโทษทีนะผมถามบางมีฐานความรู้เกี่ยวกับการต่อเติมหรือเป็นช่างไหมนะ
ใช่ ไม่มี
อ้าว
ไม่มีเลยครับ
แล้วบางสามารถทำได้ยังไง บางมีทีม คุมงานอย่างเดียว
คือ ออกมาที่แรกอะผมไม่มีเลยแต่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่
ครับผม
แสวงหาความรู้อย่างที่ผมบอกผมจะมีคน support ดีๆ
ครับผม
อย่างผมจะมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง
อืม
มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งเขาจะเป็นคนให้คำแนะนำผมที่ดีมาก
ครับผม
ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ใช่เขาจะมีคำชี้แจงคือเขาจะบอก
ครับ
เราอย่างดีมากใช่
ก็ใช้ความรู้ตรงนี้จากที่เขาแนะนำแล้วบางก็ทำเอง
ใช่ครับ ใช่
บางณเวลานี้บางมีทีมงานไหมครับ
มีครับ
มีแล้วตอนนี้มีทีมงานแล้วตอนเริ่มแรกๆมีไหม
มี มีครับ ไม่มี
<laughs> คือตัวคนเดียว
ใช่
แล้วก็ไปรับรีโนเวทคนเดียว
ไม่ครับคือผมอ่ะจะ
รับคนเดียวแล้วค่อยรวมทีมทีหลัง่แต่ตอนนี้มีทีมงานเป็นของตนเองแล้ว
ใช ใช่ ใช่ใช่ครับผม
สุดยอดมากสุดยอดมาก เป็นปัจจุบันที่รับรีโนเวทบ้านแบบเต็มอัตรา
ใช่
งานต่อเดือนต่อวันตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็งานต่อเดือนต่อวันก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็มีพอใช้จ่ายทุกอย่างครับ
เข้ามาไม่ขาดสาย
ใช่ครับ
บางมีแนวความคิดยังไงจะฝากกับคนที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าหรือไม่ใช่ศิษย์เก่าก็ดีกับคนที่เรียนศาสนาแล้วมุมมองที่ว่าคือจะไปทำอะไรกินจะไปประกอบอาชีพอะไร จริงๆเนี่ยในรายการโต๊ะรับแขกของเราในสปช.เนี่ยสัมภาษณ์สนทนาปริญญาชีวิตเนี่ยเราได้นำแง่มุมของเด็กปะเนาะหลายๆคนนะบางนะ
ครับผม
ที่เรียนปะเนาะมาจะจบระดับอิอดาดีหรือจะจบในระดับซะนวีก็แล้วแต่เขาไปประกอบอาชีพที่ไม่ใช่เป็นอาชีพโต๊ะครูอ่ะบาง ที่ไม่ใช่เป็นอาชีพนักบรรยายศาสนาที่ไม่ใช่เป็นอาชีพที่จะสอนศาสนาอย่างเดียวแต่เขาสามารถ ไปอยู่ในระดับแนวหน้าเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้าในบริษัทใหญ่ๆอะไรหลายๆอย่างซึ่งเขาก็เคยเรียนปะเนาะมาก่อน บางอยากจะแนะนำอะไรว่าการเรียนปะเนาะเนี่ยมันไม่ได้ปิดกั้นการทำมาหากินอยากจะบอกอะไรครับไหมครับว่าเรียนปะเนาะแล้วมันเป็นยังไงมันทำอะไรได้บ้างมากกว่านั้น
คือ เรียนปะเนาะนะเรียนปะเนาะคือผมว่านะมันเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่ง
ครับผม
ให้เรา ได้รู้ถึง การใช้ชีวิตก็แล้วแต่การใช้
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
อืมจริงครับ
แล้วก็ หลักการศาสนาเราควรที่จะ
ครับผม อันนี้สำคัญ
ใช่ใช่เราทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เราตรงอยู่ในทาง
ครับผม
ถึงเราจะมีแวกมั่งโอ้ยผมว่าแวกออกเยอะ
อืม
แล้วผมก็ คือยังไงเราก็ต้องดึงตัวเรากลับมา
ครับผม
ใช่คืออัลฮัมดุลิลละห์เชื่อผมดีใช่ทำให้ตรงอยู่ในทางหลัก
คือถ้าคนเราเนี่ยมีหลักการศาสนาอยู่ในใจคือคอยดามจิตใจไว้ก่อนเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ผม
ผมถามจริงบางตอนที่เรียนอยู่มิสบาฮุลอุลูมเนี่ยดื้อไหม
โอ้
เป็นไงวีรกรรมที่แบบเด็ดๆแล้วเล่าให้ฟังได้นะเป็นไงกับใครก่อนดีกว่า
โอ้โห หน้า
กับอาจารย์ซอนลีเคยไหมเคยไหม
โอ้ อาจารย์
โอ้เลยเหรอ
อาจารย์ท่านเรียนผมก็ไม่เคยเขาจะส่วนมากจะเป็นคนดึงผมมากกว่า
อ๋อไม่เคย อ๋อ
อ่า
ครับผม
ดึงออกไปข้างนอกไม่ใช่ดึงเข้ามาใช่ใช่โอ้ยผมวีรกรรมเยอะครับ
อ๋อ ดึงเข้ามาดึงเข้ามา เออ
ถามว่า
โดดเรียน
เด็กๆเด็กๆรุ่นเนี้ยกระเบนนี่เคยโดนไหม
ไม่มีนะ
โอ้โห ผม
นี่รุ่น
โอ้
บังยูซุปนี่กระเบนเหรอ
ย อ่ะกระเบนครับ
ผมนี่เป็นรุ่น
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตีตูดทำไมสะบัดมาโดนข้างหน้า
เออ
อืมนี่แหละ
มันอ่อนนะนะกระเบนมันอ่อนนะนะ
ผมโดน โอ้ใช่ใช่โอ้ตอนผมที่โดนเคยโดนมาอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับผม
นั่นก็จำเลยครับ
นี่ได้ดีเพราะหางกระเบนโดยแท้
โอ้โดยแท้โอ้ผมวีรกรรมเยอะ
แสดงว่าดื้อจัดมาก
โอ้ ย
มัน ที่เราได้คืออะไรคือโดดเรียนหนีเรียนโดดเรียนนี่คือ
โดดเรียนโดด
standard เลย
โอ้ standard ครับไม่ออกข้างนอกอะผมอ่ะผมจะเป็นเด็กพื้นที่
ครับผม
แล้วก็จะรู้จักเด็กหอเยอะแต่ผมมันจะไม่ได้อยู่หอ
ครับผม อืมครับ
จะมีเพื่อนที่หอเยอะผมว่าโดดเรียน คือ อย่างสมมติ มันเมื่อก่อนจะมีทางออกทางเดียว
ครับผม
ด้านสะพาน
ครับ
ผมก็จะออกด้านหลังทางหลังห้องน้ำ
อ่าใช่
ถึงกระทั่งเขาต้องให้เอาวัวมาปล่อย
เพื่อ
นี่แหละการพวกผมออกเนี่ย
อ่ะแล้วก็วัวปล่อยกันได้เหรอ
โอ้โหวัวดุครับ
เอาเหรอ
วัวดุมากเลยข้างนะ
เอาฐานก่อนบังกลัววัวหรือเปล่า
ผมว่าไม่กลัวแต่วัวใช่มันดุวัวดุโอ้ตรงนั้นวัวดุ
แต่มันดุ
วัวดุครับ
อ๋อเป็นนี่เปล่าวัวธนูอะไรป่ะ
โอ้
<laughs> แบบกันคนออกอะไรเงี้ย
นี่แหละ แล้วบางทีเราออกอ่ะ จะมีอาจารย์ นั่งกันอยู่ชั้นบนสุดเลยบางทีเราก็ไม่ได้ดู
อ่าครับผม เอานี่เล่นกลางวันเลยเหรอครับ
โอ้ยหมอไปโอ้ยผมสายโหดผมนี่ถึงว่าผมเล่นกลางวันเลย
ครับผม กันเลาะชายกำแพงไป
เขาก็เห็นแล้วเขารู้ตัวแล้วว่าคือใคร
อ่ายูซุปมึงไปแล้ว
นั่นแหละเอาอีกแล้ว
ก็โดนตอนไหนครับอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่อีกวันหนึ่งประมาณนั้น
อ๋อเป็น shot feel เลยนะเป็น
ใช่
shot feel เลย
แต่หนีวิชาไหนก็หนีได้อย่าหนีวิชาคอส
<laughs> เป็นวิชาที่ต้องขึ้นเรียนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นวิชาที่เรา
อันนี้คือทุกรุ่นนะทุก generation นะครับวิชาคอสเนี่ยเป็นวิชาที่อาจจะต้องสอบผ่านและเข้าเรียนครบ
ใช่ ตอนผมเรียน อาจารย์ฟาติมะ
อ่าครับผม
กับ
ครูมะเออ
ใช่นิมะบังอี
ครับผมครูมะคุยครับผม
นี่ยังสอนอยู่บังอีท
อ่า
อ่า
มึงอีทไหนเนี่ย
อืม เขาบังอีท
มึงอีทอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ซีดเพ่งพวงนะ อันนี้รุ่นพี่ไม่ทันสอนใช่ไหม
เขา แต่เราก็กลับมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้
อ๋ออาจารย์ซีดเนี่ยเขามาสอนตอนที่เขายังเรียนอยู่ใช่ไหมใช่อาจารย์ซีดเพ่งพวงไหม
ใช่ใช่กลับไปใช่ใช่ใช่ครับนั่นแหละ
อ๋อตอนที่ท่านยังเรียนอยู่ไคโรแล้วก็เข้ามาสอนทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเขาเข้ามาสอนใหม่ๆใช่ มาก่อนไป
อ๋อ
สอนก่อนไป
อาจารย์ซีดก็ได้เรียนกับอาจารย์ซีดด้วย
ใช่
เป็นไงอาจารย์ซีดสอนหนังสือดุไหม
ก็ผมคืออันนั้นเขาเพิ่งเข้ามาสอนใหม่ๆ
รุ่นพี่ด้วยอะไรเงี้ยมานะฮะ
ใช่ใช่ใช่เข้ามาสอนใหม่ๆแต่นี่ม้านี่บัวตูม
เราก็ บัวตูมคือ
บัวตูมครับแปง
อ๋อ แบงค์ลบกัน
ใช่ครับนี่ม้านี่โอ้โห
โดนตลอด
โดนตลอดครับ
ข้อหาอะไรฮะนี่มาสอนอะไรวิชาตอนที่เรียน
ผม
แต่ตอนผมเข้าไปเนี่ยนิมาเนี่ยครูฟาติมาเนี่ยจะสอนนะฮูสรอบตอนปีหนึ่งผมจำได้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
นั่นแหละ
เวลาผันไม่ได้นี่ก็คือจะบัวตูมเหมือนกันรุ่นผมยังมีอยู่นิมาก็จะบัวตูมเหมือนกัน
ใช่ สนิทกันสนิทกันนะ
อ๋อก็คือ พูดง่ายๆว่าในช่วงของตอนที่บังยูซุฟกำลังเรียนอยู่เนี่ยก็เรียกว่าดื้อพอสมควรนะครับ
โอ้โหครับ
แต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอดีตหรือเป็นความหลังดีๆทุกคนมีแนวอย่างนี้หมดนะ
ใช่ ใช่
จนกระทั่งเรียกได้ว่าเป็น โต๊ะครูดังๆอาจารย์ดังๆพอเล่ากลับไปย้อนความหลังเนี่ยบางทีอาจารย์โรงเรียนเราเนี่ยนะครับต้องขออนุญาตนะ เขาก็สอนหนังสือเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะสมัยเขาเรียนอย่างงู้นอย่างนี้เราก็นั่งขำนะแล้วก็เราก็ไม่แทบจะไม่เชื่อว่าเขามาเป็นอาจารย์นั่งสอนเราได้เขาเล่าให้ฟังแต่ในความดื้อเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยความตออัดต่อครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
นะไม่ว่าเราจะโดนทำโทษอะไรขนาดไหนเนี่ยเราก็ยอมจำนนด้วยกับการทำโทษของครูบาอาจารย์ใช่ไหมบางที
ใช่ใช่ใช่
แต่ดื้อนะดื้อแหละ
ใช่
แต่โดนนะโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยอมจำนนนะมันแตกต่างจากสมัยนี้ใช่ไหมรักทุกคนรักครูบาอาจารย์คิดถึงหางกระเบนคิดถึงไม่เรียวอะไรก็ดีได้เพราะสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ รักรักรักทุกคนครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
แตกต่างจาก ยุคสมัยนี้นะบางทีต้องพูดตรงๆนะนักเรียนสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นสามัญหรือศาสนา
ใช่
อาจจะมีความก้าวร้าวต่อครูบาอาจารย์ไปบ้างซึ่งมันขาดบารอกัต
ใช่ใช่ ครับ
วันนี้เราได้เห็นผลสัมฤทธิ์ของการที่ว่าเราต่ออัตต่อครูอาจารย์แล้วบังยูซุฟโดยเฉพาะบังยูซุฟเนี่ยเป็นตัวอย่าง ไม่ว่าเราจะดื้อขนาดไหนไม่ว่าเราจะเกเรขนาดไหนแต่ในความดื้อหรือความเกเรของเราเนี่ยมันยังมีความต่ออัตต่อครูบาอาจารย์อยู่สำนึกแล้วก็มีความรักต่อครูบาอาจารย์ไม่ว่าเราจะโดนตีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ผลที่อัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนเนี่ยมันมีบารักัตนี่แหละบังยูซุฟที่เขาเรียกว่าบารักัตนะบารักัตของการเรียน
ใช่ ใช่
ไม่ได้หมายความว่าบารักัตของการเรียนจะคุณจะเรียนดีเรียนเก่งแต่มันสิ่งที่มันเป็นบารักัตคือคุณเรียนจบมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าทำมาหากินขึ้น ไม่ว่าจะประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็แล้วแต่และสิ่งเหล่านี้บังยูซุฟใช่ไหมครับที่มันได้กับนักเรียนศาสนาแล้วก็ได้กับตัวบังเองด้วยเวลาเป็นนักเรียนศาสนาเป็นคนที่มีบารักัตเป็นคนที่ตออัตต่อครูบาอาจารย์สิ่งที่ได้ตามมาคือทำมาหากินแล้วก็มันก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะอัลฮัมดุลิลละห์
ใช่ จะคำนึง
กับอาชีพของบัง แล้วก็มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับอาชีพ โฆษณาได้บังติดต่อทางเบอร์อะไรยังไงรับทำอะไรบ้าง
อืม
ชี้แจงรายละเอียดหน่อยนึง
ติดต่อได้เหรอครับ
ได้ครับติดต่อได้ที่บอกได้เลยครับ
ได้ครับ
ฝากที่รายการของเรา
ก็ ถ้าสนใจ งาน renovate งานต่อเติมผ้าม่านนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ได้ลองเข้าไปดูผลงานได้ครับเอาขึ้นให้ผมไหมตรงนี้
ขึ้นได้ไหมน่าจะขึ้น คอมเมนต์อ๋อใส่นะคอมเมนต์โอเค
ครับผม หยอกไปหยอกก็ไม่เป็นไร เข้าไปดูได้ที่ผมจะมีเพจอยู่
เพจอยู่เพจชื่อ
ใช่ STS Construction
STS Construction เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ Construction เนี่ยก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปเลย
ใช่ครับผมใช่ใช่เป็นภาษาอังกฤษครับ
พิมพ์ STS แล้วน่าจะขึ้นอินชาอัลลอฮ์นะครับ
ดูผลงานได้ครับ
ผลงานต่อเติมนะครับบ้านทุกรูปแบบ
ใช่
built in ภายในรับทำใช่ไหมครับ
ใช่ภายในและภายนอก
อ๋อติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งองค์ติดตั้งแอร์อะไรอย่างนี้รับไหม
ครับผม มีหมดครับ
เหรอ
ใช่ครับคือ
โอ้โหเกือบครบวงจร
ผมอ่ะผมจะคือเราจะมีพี่น้องทุกสายงาน ที่เป็นมุสลิมของเรา
ครับ
ผมจะดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาอยู่เป็นกลุ่มกันกลุ่มก้อนใหญ่ๆใช่
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าเราเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ connection
อ่าใช่
คือเราสามารถที่จะ คุณมาสอบถามเราเนี่ยคุณต้องการอะไรคุณบอกผมผมดึงมาได้หมด
คุณต้องการ ใช่ ใช่ครับอันนี้ครับ
สุดยอดมากก็ติดต่อได้ที่เพจนี้หรือถ้าเบอร์โทรศัพท์โดยตรงของบางติดต่อที่
ใช่ 083ครับ554 2452 2452 ครับผม
0835542452 ติดต่อกันมาได้ที่บังยูซุปสิงสาหัส
ครับผม ครับ
จะปิดกล้องและมีอะไรอยากจะบอกอยากจะฝากกับเพื่อนๆพี่ๆศิษย์เก่ามิสบาห์ที่กำลังรับชมอยู่
อยากจะฝากครับ คิดถึงทุกคนครับผมคิดว่า ถ้าใครได้ดูคงจำผมได้อ่ะ
ขำเหมือนมีเลสไนยังไงเหมือนจำได้แบบวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
วีรกรรมเยอะครับผม
ผมพูดบางยูซุปพูดอย่างนี้ผมไม่กล้าสัมภาษณ์ต่อเลยว่าวีรกรรมเยอะวีรกรรมเยอะ <laughs> ผมไม่กล้าสัมภาษณ์ต่อเลยเพราะว่าบางทีมันก็ติดเลทนะอะไรอย่างนี้นะมันก็ไม่สามารถที่จะออกรายการได้แต่ว่าถ้ากำลังดูอยู่นี่ก็
ใช่ใช่ใช่
พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะว่าบางยูซุปมีวีรกรรมอะไรกันบ้าง <laughs> นะครับนะก็ขอบคุณบางยูซุปสิงสาหัสนะครับที่อำนวยสถานที่ในการถ่ายทำรายการในวันนี้
ครับผม ครับ ยินดีครับ
กับรายการสปช.นะครับสนทนาปริญญาชีวิตถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งของศิษย์เก่ามิสบาฮุลอุลูมนะครับที่เรียนจบสายปเนาะนะครับแล้วก็ออกมาประกอบอาชีพนะครับมีธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของการรับรีโนเวทบ้านไม่ว่าจะเป็น built-in ภายในหรือว่าจะทำภายนอกจะต่อเติมครบวงจรนะครับสามารถที่จะติดต่อกับบังยูซุปสิงสาหัสได้ทางเพจก็ดีหรือทางบริษัทก็ดีถ้าทางบริษัททางเบอร์โทรก็ดี ถ้าฟังเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันนะครับก็ท้ายไลฟ์สดนี้คลิปนะครับก็กรอกลับไปฟังนะครับเบอร์โทรนะครับสามารถที่ติดต่อได้ที่บังยูซุปเลยนะครับวันนี้ผมแล้วก็บังยูซุปก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับรายการโต๊ะรับแขกฝากบังยูซุปไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดคิดถึงการรีโนเวทบ้านก็อย่าลืมติดต่อบังยูซุปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Ooh.